เปิดการ์ดกันเลยดีกว่า กดไปเลย นี่มีแอนิเมชันแต่มันไม่มีเสียงหรือมันมีเสียงแต่กูไม่ได้เปิด ไม่เห็นติดเลย อุ้ยอ๋อมันอุ้ยสักขยับได้ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อมันมีพวกฮีโร่ไงอุ้ยฮีโร่เต็มไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยวิบวับกรอบลุงหมดแล้วกดไปอีกรอบลงไปเนี่ย เออ มันเป็นซองการ์ดครบรอบเก้าปีนะ โกเบล่าสกัดไวโอเลต คิกซี่อีกแล้ว ลูกรัก จี เอ็ม จริงๆอันนั้นอะไรนี่คืออะไรเนี่ย เออเปิดเปิดฉีกอุ้ยอ๋อโอเคเป็นภาพประกอบโอเคตัวอะไรวะน่ะเออเปิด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 จิ้ม เห็นได้แลเลย ขอสักใบ สักใบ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  เอาอีกสักใบสักใบเอ้ยแกะกระทองเอ้ยเอ้ยไปเว้ยเอ้ยไปเว้ยต่อต่ออะไรวะเนี่ยต่อต่อ ต่อไปฉีกซินซินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ำเฮ้ยอีกแล้วมึงมึงซ้ำเยอะไปแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามอ้าวเฮ้ยหมดแล้วเหรอ เออห้าสิบซองก็ถือว่าคุ้มค่ากูไปปล้นซอง จี เอ็ม มาอะไร และนี่คือโหมดใหม่ เฮ้ยโอ้โหโหมดใหม่คือมันอิลูมาตุ้มกันตรงนี้เลยเหรอเนี่ย เอาดิเอาดิ เอาเลยอลูมาตุ้มยิงเปี้ยงป้าง เนี่ย สุดยอดเลยอุ้ย double kill และไอ้หลอดตางกลางคืออะไรอ่ะ Devil ไล เฮ้ยมีโดดแท่นอย่างนี้เฮ้ยยิงอัดหน้าเข้าที่แสกหน้ากลางกระบาลแวบเฮ้ยอะไรตัวอะไร เฮ้ยเปี้ยงเข้าให้ triple kill เออกูตายแล้วเนี่ย ยังไงต่อ เฮ้ยเขาต่อแถวอะไรกันมาน่ะ เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ เฮ้ยกูไปด้วยดิแล้วกูต้องกดอะไรเสือพลังกดกดอ๋ออ๋อยิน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 เฮ้ยไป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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วสามต่อห้าโอ้ห่างไกลสี่ต่อห้าก็ห่าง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 ไกลต่อความเป็นจริงมากเลยสี่ต่อห้าชนะเปี้ยงคาเบคาเบห้า ไอ้เล็กมึงเอาหมดเลยเหรอ ไอ้ที่เล็กไปเก็บ mega kill เลยนะเว้ยเมื่อกี้เนี้ย ไอ้ยี่ไปตุ้ม นี่ไง ตุ้มอุ้ยเฮียเอ้ยกูไม่น่าวิ่งเข้าไปเลยอุ้ย คือถ้าไม่ตายมันก็ซื้อของไม่ได้อะอุ้ย เพื่อนโอ้โหเพื่อนยิงกันกูไม่มีกูไม่มีอะเพื่อน งั้นกูช่วยแบบนี้เอาละกันนะ สู้เขาได้ไหมอุ้ยสู้ไม่ได้ด้วยเฮีย งั้นกูก็นี่แสงประจันหน้ามึงจำไว้ไอ้สัตว์ความมืดแต่ฉัน พูดไม่ทันจบเลยเฮีย มาให้เลือกฝั่งได้นะอุ้ย อ๋อจะไม่มีคนก็จะยิงอ้ามาดิ มึงก็มาแข่งกับกูบ้าล่ะแข่งกับกูบ้าล่ะเออกูมีหนึ่งมือสองมือแล้วกูก็มีหัวกูกดลงไปด้วย ปั๊มปั๊มปั๊มเรียบร้อยปั๊มโอ้โหโอ้โหมันไม่เห็นแรงเลยตอยเลสแม่งปุ้งเดี๋ยวแม่งไปหมดเลยอ่ะ ไรวะอุ้ยไม่ตายได้ไงเนี่ย นี่อุตส่าห์กด skill ไว้นะเนี่ย เออตายซะตายซะ double kill เฮ้ยมันคือ buff อะไรอ่ะไปเลย quad kill เฮ้ยเก็บสี่อย่างเทพ กูไม่มี skill อ่ะแม่งมีแสงฉีดเต็มไปหมดเลย ใครมันวิ่งเหี้ยตรงนี้เนี่ย เปี้ยงเอาไม่ตาย โอ้โอโอ้โอ ห้ามโดนใช่ไหม ไอแสงนี่ห้ามโดนใช่ไหมเฮ้ยเดิมต่อสู้ ได้ไหมแสงและความมืด สู้กันแล้ว ลุมกระทืบมันคือกูต้องฆ่ามันใช่ไหมแต่ก็จะมีอ๋อมันก็ตีกันเองอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายมันก็คงจะตายอยู่ดีเพราะงั้นเราก็ต้องยัดมันยัดมันยัดมันโอ้ เอาไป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 อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยกูต้องหลบใช่ไหมเนี่ยสีขาวๆกูเกี้ยวแสงกูกูไม่ชอบกูอ๋ออย่า เอาไม่ได้กูเต็มมามันมีเคียวด้วยเหี้ยเปี้ยงเข้าให้เปี้ยงเข้าให้เปี้ยงเข้าให้เรียบร้อย มึงจงจำไว้ ความมืดชนะเว้ย เออ